สวยจัง ไหนน้องเฟรมมีอะไร
แล้วต้องมีน้ำตกด้วย
โอ้โห อ่าช้าๆหน่อย
น้ำตก นั่นน่ะ เป็ดอยู่ไหน ไม่แพ้อยู่ไหน เอ๊ะแพ้อยู่ไหน
เดินไป
เราดูสิดู
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
เอามาดูแพะ
เหรอ ให้อาหารแพะเหรอ อืม
แล้วถ้าพอร้อนมามี ไปตามบ้านเราไปหาแพะกัน มันเปลี่ยนเลย ถ้าตัวมันมีปลาไหมเนี่ย
ระวังล้มนะ จับดีๆ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันไม่กินทางนี้ เดินไปจับดีๆ เอาให้ทีละอันนะ มันจะแย่งนะ โอ้โห เอาให้ทีละนิด
นั่นไงเห็นหรือยัง
ยังไงนั่นไงมันลงมาแล้วนั่นไง
แพะตัวใหญ่
ลงมากินแล้วลงมากินแล้วนั่น
มันลงมาหาแล้วนั่น
ยื่นให้มันทีละอันน่ะ ยื่นให้มันทีละอันเดี๋ยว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 
แพะมันมากิน
นี่นี่ยื่นให้มันแบบนี้ดูมันจะให้โอ้
เบนกิน มันกินอยู่
ไปเดินไป
อืมอืม เอาเดินไปเดินไป
ไปเดินไปสิ
เอาให้มันทีละอัน
เอาไว้เล็ก
เออให้ตัวเล็กด้วย
ตัวเล็กจะถึงไหมน่ะ เอาว่าง
ที่เป็นมันอยากกิน
นี่ไงนี่ไง ตัวเล็กนี่นี่ นี่ไง ให้ด้วย ให้หนึ่งอัน ให้หนึ่งอัน
ไม่ดูเขามันก็จะงานไปตอน
เฮ้ย เอามา เฮ้ยตัวนี้ ตัวเล็ก ตัวตัวเล็ก เอาตัวใหญ่
อันนั้นกวางลูกกวาง
อันนั้นกวางนั่นน่ะ
มันกินกับแพ้แล้ว
ขยับมา
เฮ้ยมันดึง เป็ด กินด้วยมันกิน
มาทางนี้ด้วยน่ะมาทางนี้ด้วย โยนให้มันทางนู้นเลย
มันกินอยู่ตรงไหน มันกิน
ให้กวางหน่อยเอาให้กวางกินด้วยหน่อย
กวางมันกินแล้ว
นี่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 
จะอยู่ทางไหน
เฟรมดูนี่ อุ้ย เฟรมดูข้างหลัง ข้างหลัง
เดี๋ยวดูดิ
กวาง
จับได้แล้ว มันอ้าปาก
เฟรมดูไอ้ตัวดำๆนี่ด้วยดิข้างหลังเฟรมเนี่ย
มันกินแล้ว
อืมไปเด้อ
ทางไหนอีก
เดิน
เฮ้ยมันเจอตัวเล็ก ตัวน้อย น้อยกินแล้ว เอาตัวนี้
แล้วมาอีกแล้ว
เออกวาง เฮ้ยแหละ เอาแพะ อะไรอีกอะอันนั้นตัวใหญ่ แพะดำตัวเล็ก
อืมอืม
แม่ตัวอะไรตัวใหญ่ แต่ตัวใหญ่ ได้พามาอีก
โอ้โอ้โอ้
ตัวน้อยอีก แล้วก็ตรงไหนอีกแพ้อยู่ไหน
กินไหม
ไปกินด้วย แล้วจะบอกตัวนั้นมันไม่เอ้า มันหันหน้ามาแล้ว
แผลขนมันอยู่นะ สวยไหมน่ะโอ้โหสวยจังเลย
นั่นไง สวยจัง
นี่ไงกระต่ายไหม เฟรมเห็นไหม เห็นกระต่ายไหมน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหนก็ตาย
นี่ไงมันนอนอยู่
ฮะ แมว
แมวไม่ใช่กระต่าย
ไหนก็ตาย
แมว
แมว
แม่นึกว่ากระต่าย
ก็ตายเลย
แมวขาวตัวนั่น แมวสีขาวโอ้โหเยอะจังนั่นไง อยู่ในนั้นน่ะ
อันตรงนั่นไง
โอ้มันเป็นบ้านแมว
นั่นไงนั่นไง
อ๋อมันเป็นบ้านแมวอุโมงค์แมวเห็นไหมแมวมันจะเดิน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 
แล้วแมวมันออกได้ยังไง
อืมอืมมันเป็นบ้านมันไหนลูก
แล้วมันมันอ้าปาก แล้วมันมันขยับแล้ว ทำไมมันไม่กิน อ้าวไปแล้ว มันน้ำมันน้อยหนู
ล้างมือก่อนไปล้างมือก่อนไปล้างมืออยู่
ตัวนั้นแต่ตัวนี้
เขาพูดอะไรดี เขาพูดอะไรเขาเอ้า
ว้าว
<laughs> เขาพูดอะไร
ว้าว ว้าว
ฮะ เขาพูดอะไรเมื่อกี้
จ้าจ้า
ฮะ
ติจ้า
ฮะ
พ่อจ๋า พ่อจ๋า
อร่อยไหม
ลอยเยี่ยมเยี่ยม ว่าจะมาลอยไหม มันจะมีน้ำตกด้วย เอ้าเฮ้ยไม่ได้ตรงนั้นมีแพะด้วย ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นมีแพะ นั่นไงแพะตัวใหญ่
วัวเลย
อันนั้น
เบมวัว
วัว
ไหน
วัวตัวนั้นวัวนม นู่น เดินไปดูสิ
เปี้ยว มันจะ
ดูสิ
เปี้ยวได้ผักนะ นี่เดี๋ยวได้ผักแล้ว เออเออหมดแล้ว
เดินลงไปเดินลงไปดู
โอ้ยมาแล้ว
เดินไป เอาเอาตัวเล็กจังไหนดู
ตัวเล็กจังเลย
ไหนดูเอาจับมันด้วย
ตัวใหญ่
ให้มันด้วย
เอาตัวใหญ่
ให้มันด้วย อืม
อะไร อีกตัวเล็ก ไม่เคยอยู่ไหม
เออเออเอาเร็วป้าเยอะจังโอ้โหให้มันเร็วเร็วเฟรมเฟรมเร็วๆให้มัน
เดินไปทางนั้นเฮ้ย
อย่างนี้มันก็ตามมา โอ้ให้มันอีกเร็ว
ไม่ได้ไม่ต้อง ตัวเล็กจมูกดำ
เร็วเดี๋ยวมันมันชนนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่จะไปทางไหน
เอาให้ด้วยเอาให้น้องตัวน้อยด้วย โอ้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  ให้มันให้มัน
ไม่ใช่มันหมดแล้วนะ
อืมอืมเดี๋ยวไปซื้ออีก อ่ะแบ่งแบ่งด้วยแบ่งด้วยแบ่งให้ตัวน้อยอีกอันนึงแบ่งให้ตัวน้อยด้วยทางนู้นทางหน้า
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวตาจะเอาลงจากสะพานให้ มัน
ฮะ
มันไปแย่งเอาหมด
<laughs>
มาทางนี้ทางนี้หนูทางนี้
ไปเราไปซื้อผักอีกเร็วไปซื้อผักไป
ถุงมันมีอะไรมั่ง
เออไปไปมาเร็วขึ้นมาขึ้นมาทางนี้
ถุงมันไม่มีอะไรหรอก
เออมีไงชิงช้าไงนี่ไงให้มันตรงนี้ไงมันก็จะลอยมา เร็ว มันถึงไม่แย่งกัน โอ้อย่าวิ่งมันมันจะล้ม
มากินทั้ง
โอ้โห ง่ายแม้มันมันจะได้ไม่มาแย่งเราก็จะให้มัน ง่าย
ไปเร็ว
เห็นไหม เห็นไหมมันก็จะมารวมกันเยอะๆเลยโอ้โห
มันมาเยอะเลยตัวนั้นน่ะมันเป็นแบบนั้น
อืม
เออแต่มันไงเขาเขามันมีแม่เต้ทำวิดีโอให้เนี่ย
อืม
วิดีโอให้เนี่ย นี่ไงสวยมาก โอ โอ เอ๊ะกินนะให้เป็ดกินพร้อมกันเลยเป็ดไม่ได้กินโจ้
ดูตัวนี้ เฟรมดูตัวนี้มันมอง เฟรมหันหน้ามาสิ กวาง ไหมกวาง